อำเภอวัฒนานคร อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ตั้งแต่ 24 กันยายน 2526 ภารกิจของหน่วย ภารกิจตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ 6-102 มีดังนี้ จัดให้มีการยิงสนับสนุนให้แก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ระดับกองพลอย่างแม่นยำ ต่อเนื่องและทันเวลา ด้วยการยิงทำลาย ยิงตัดรอน และยิงข่ม ตามลำดับความเร่งด่วนต่อเป้าหมายต่างๆ ที่ขัดขวางความสำเร็จของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ ดำเนินการในส่วนระบบอาวุธของทหารปืนใหญ่ เกี่ยวกับการค้นหาเป้าหมาย การติดต่อสื่อสาร การทำงานแผนที่ การอำนวยการยิง และการประสานการยิงสนับสนุน ควบคุมบังคับบัญชา อำนวยการ และประสานการปฏิบัติของหน่วยในอัตราและหน่วยที่ขึ้นสมทบ ภารกิจในฐานะที่เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ จัดกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงทุกหน่วย ร่วมในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ จัดกองร้อยปืนใหญ่ยิงสลุดเนื่องในพระราชพิธี จัดกำลังพลถวายความปลอดภัยพระตำหนักสวนปทุม และพระตำหนักจักรีบงกช จัดกำลังพลและเจ้าหน้าที่ในงานพระราชทานเพลิงพระศพ สถานที่ตั้งกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์และหน่วยขึ้นตรง กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ เลขที่ 4 ถนนประดิพัทธ์ แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ เลขที่ 4 ถนนประดิพัทธ์ แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 11 รักษาพระองค์ ตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 31 รักษาพระองค์ ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สถานภาพยุทโธปกรณ์หลักของหน่วย ปืนใหญ่เบาวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตร M101A1 ปรับปรุง ระยะยิงไกลสุด 17.5 กิโลเมตร ประจำการอยู่ในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 11 รักษาพระองค์ หน่วยละ 18 กระบอก ปืนใหญ่เบาวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตร M119 ระยะยิงไกลสุด 19.5 กิโลเมตร ประจำการอยู่ในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 31 รักษาพระองค์ 18 กระบอก ซึ่งปัจจุบันจัดเป็นหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบก ปืนใหญ่เบาวิถีราบขนาด 75 มิลลิเมตร แบบ M80 ใช้สำหรับการยิงสลุด บรรจุอยู่ในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์จำนวน 4 กระบอก การปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วย จัด 1 กองพันสวนสนามเข้าร่วมในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ โดยจัดจากหน่วยขึ้นตรงของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ 3 หน่วยได้แก่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 11 รักษาพระองค์ และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 31 รักษาพระองค์ จัด1กองร้อยปืนใหญ่จากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ ยิงสลุดในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ เช่นพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ วันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม และ 12 สิงหาคม ตลอดจนวันฉัตรมงคลเป็นต้น ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ถึง 19 พฤศจิกายน 2551 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ เป็นหน่วยหลักที่รับผิดชอบการฝึกซ้อมกำลังพลในริ้วกระบวน 1 ถึงริ้วกระบวนที่ 5 โดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมและฝึกซ้อมของราชยานในงานพระราชพิธีได้แก่ พระที่นั่งสามลำคาญ พระมหาพิชัยราชรถ พระที่นั่งราเชนทรยาน และพระวศรีวิกาการ ซึ่งพระราชยานเหล่านี้นับว่าเป็นหัวใจในแต่ละริ้วกระบวน และนอกจากนี้ได้จัดกำลังพล1กองพัน เป็นกองพันทหารตามในริ้วกระบวนที่2ด้วย จัดกำลังพลปฏิบัติหน้าที่กองรักษาการภายนอก โดยจัดจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์ ปฏิบัติหน้าที่ณพระตำหนักจักรีบงกชและพระตำหนักสวนปทุม ความภาคภูมิใจของหน่วย การจัดงานสถาปนาหน่วย เนื่องจากกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 ได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2444 และได้รับการสถาปนาเป็นหน่วยรักษาพระองค์ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2450 ซึ่งหน่วยได้ยึดถือวันและปีดังกล่าว เป็นต้นกำเนิดหน่วยกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ ซึ่งหน่วยจะจัดงานสถาปนาหน่วยในทุกๆปี และจะมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เหล่าปืนใหญ่ทั้งในอดีตและปัจจุบันมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก พิธีประดับเข็มศักดิเดช เนื่องในมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบรอบ 50 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2539 หน่วยจึงได้จัดทำเข็มที่ระลึกศักดิเดชขึ้น โดยขอพระราชทานพระราชลัญจกรศักดิเดชประจำรัชกาลที่ 7 ที่อดีตเคยรับราชการในกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ มาประดับเป็นเข็มศักดิเดชประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ตั้งแต่นั้นมา ซึ่งหน่วยจะจัดกระทำพิธีมอบเข็มศักดิเดชตามโอกาสอันสมควร แก่ผู้ที่ควรยกย่อง และผู้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ